รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
Let's go.
You can catch me in my ride, catch me in my ride. You can catch me in my ride, catch me in my ride.
'Cause I'm a lover, car lover, yes, I'm a lover, car lover.
Yeah. Yo, all I need is my รถคู่ใจ and my bike key. Yeah, you can ride with me. ดูรถสวยสวยผ่านในจอทีวี คุณอยากไปไหนยังไม่ต้องห่วง เพราะเดี๋ยวเขาพาไปเปิดชนภัย ไม่ว่าจะใกล้หรือจะไกล ความรู้ความรักที่เขามี ที่อยู่ในใจเกี่ยวกับรถยนต์รวมไปถึงรถมอเตอร์ไซค์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเราพบกันอีกครั้งนะฮะกับรายการ ฅ-คนรักรถครับมาในสัปดาห์นี้นะครับทอมนะครับจึงพาคุณผู้ชมมาพบกับแขกรับเชิญคู่หนึ่งครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นคู่แม่ลูกนักแข่งที่น่ารักมากๆครับแล้วก็แฟนๆของกีฬามอเตอร์สปอร์ตหลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีซึ่งเป็นนักแข่งจากสังกัดทีมสถาบันวิจัยและเทคโนโลยีปตทครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าแม่ลูกคู่นี้จะน่ารักขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วเชิญเลย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับติณห์ สวัสดีครับผมโอ้โหคุณแม่สวัสดีครับ สวัสดีครับผมอ่ะเชิญทั้งสองคนด้านหน้านิดนึงก็แล้วกันนะฮะ
<laughs> ครับผม
วันนี้มาด้วยกันเลยเนาะ
ใช่แล้วฮะ
น่ารักมากๆคุณแม่เชิญครับคุณแม่ เอาละครับและนี่ก็คือแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้นะครับนั่นก็คือ ติณห์ ศรีตรัยนั่นเอง
ครับผม
และที่สำคัญนี่ครับ คุณแม่สาวสวย
ติณห์นักแข่งรถ circuit สุดหล่อมาเท่ขวัญใจสาวๆแห่งวงการแข่งรถเลยแหละครับ คุณแม่นุสุดสวยของติณห์ที่จะมาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้ด้วย
อ่ะไหนๆก็มาเจอทั้งสองคนแล้วนะครับถามเลยดีกว่า
ครับผม
ในเรื่องของ การแข่งขันของติณห์ก่อนละกันเนอะว่าเป็นไงบ้างฮะช่วงนี้แข่งขันในรายการไหนอย่างไรบ้างฮะติณห์
ครับผมมันอ่าปีนี้ก็หลักๆก็อยู่ที่รายการ Asian Touring Car ครับ
ครับผม
เป็นรายการที่แข่งที่ประเทศมาเลเซียแล้วก็มาที่ไทยด้วยสองสนามส่วนของรายการในประเทศเนี่ยก็มีก็คือรายการ
อืม
Pro Racing Series
ครับ
Supercar Thailand แล้วก็อีกหนึ่งอันก็คือ
ครับ
Endurance Thailand
คือผมต้องบอกว่าจริงๆแล้วเวลาสมมติเราไปเจอติณห์ที่สนามอ่ะผมก็จะเจอคุณแม่ด้วย
ฮะ
ใช่เราเป็นแพ็กเกจคู่ค่ะ
ไปด้วยกันเลย
ไว้ด้วยกันเลยผู้จัดการส่วนตัว
นี่คือส่วนตัวของติณห์เลยนี่ต้องบอกว่าคุณแม่ยังสาวอยู่เลยนะคือมีคนเคยทักไปแม่สมมตินั่งรถไปเฮ้ยมากับแฟนหรือเปล่าหรืออะไรไงเคยไหม
อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นพี่สาวมากกว่าฮะเขาทักพี่สาวไม่รู้ว่าเขาทักว่าผมหน้าแก่หรือเปล่าประมาณนั้นนะความหมายของเขาอะฮะ
อ๋อพี่สาว พูดแต่คุณแม่ยังสวยอยู่เลยนะ
มาชมกันต่อในช่วงที่สองซึ่งภารกิจสุดพิเศษที่เราเตรียมไว้ให้คุณแม่นั้นจะเป็นอะไรเราไปฟังจากนายทอมกันเลยดีกว่าครับ
เอาละแม่มาถึงวันนี้ครับ แหมภารกิจกับสไตล์ของคนรักโลกของเราครับช่วงเวลาแห่งวันแม่ถามนิดนึงดีกว่าคุณแม่เคยนั่งรถไปกับติณห์เวลาติณห์แข่งไหมครับ
ไม่เคยค่ะแล้วไม่คิดจะนั่งด้วย
วันนี้แม่ต้องลองแล้วครับภารกิจของเราครับจะให้คุณแม่ลองนั่งรถที่ติณห์เป็นคนขับและเดี๋ยวให้ติณห์เนี่ยสอนลายแล้วก็ขับไปให้คุณแม่นั่งด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไม่ได้บอกมาอันนี้
แม่ ต้องแล้วครับแม่ครับไหนๆวันนี้แม่ก็มาแล้ว
แม่พอรู้ถึงภารกิจสุดพิเศษที่ทางรายการเตรียมไว้ให้คุณแม่ถึงกับอึ้งพูดไม่ออกเลยล่ะครับ
ไม่ได้ไม่ได้แล้วใช่ไหม
ปฏิเสธไม่ได้ครับแม่เราบังคับครับอ่ะงั้นถือว่าแม่ตกลงแล้วนะ
โอเคค่ะ
โอเคงั้นเราไปดูดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างครับ
ก่อนที่จะให้คุณแม่ลองขับรถ circuit นั้นเราไปเรียนรู้วิธีการขับรถ circuit เบื้องต้นจากติณห์กันก่อนครับ
เอาละคุณผู้ชมครับตอนนี้ถึงเวลาของการทำภารกิจในสไตล์ของคนรักโลกของเราครับกับภารกิจแรกนี้เดี๋ยวเราจะให้ติณห์เป็นคนสอนคุณแม่นะฮะเป็นการขับในสไตล์
ครับ ครับผม
circuit ครับแล้วก็ให้ติณห์สอนลายคุณแม่ด้วย
ทำไมต้องทำหน้าอย่างนี้ด้วย
โอเคงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวติณห์เริ่มเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวติณห์สอนไปพร้อมๆกันเลย
เริ่มเลยนะครับ โอเคอันดับอันดับแรกก็คือระดับขับครับ
โอเค ครับผม ครับผม
ถ้าเกิดเรานั่งไกลไปหรือว่าใกล้ไปเนี่ยมันก็จะไม่ถนัด
อืม อืม
เราสามารถวัดได้โดยใช้แขนฮะยื่นออกไป
ครับผม
ถ้าถ้าพวงมาลัยมันไม่ถึงถึงแค่เนี้ยอันนี้คือคือ
ฮะ
mark ของเราฮะถ้ามันไม่เนี่ยอันนี้ไกลไปครับผมต้องเลื่อนเบาะเข้าไปใช่ฮะ
ครับ อืมต้องขยับเข้าไปหน่อยโอเค
แล้วก็คาดเข็มขัดนะครับผม
อ่าคาดเบลด้วยคุณแม่โอ้คุณแม่คาดรอเลยฮะ
แม่พร้อม พร้อมพร้อม
อืม
คุณแม่คุณแม่
พร้อม
คาดรอมาตั้งแต่บ้านเลยครับ
พร้อมมาก คาดรอตั้งแต่บ้านเลยนะอ่ะพร้อมไหมฮะติณห์พร้อมไหม
พร้อมไหม พร้อมครับ
แม่พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ได้โอเค
โอเคถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลย
ลุยกันเลยนะครับอันนี้เราจะสอนลายก่อนแล้วกันครับ
ได้ครับ
ขับช้าๆชิวๆไปก่อนนะ
ได้
<laughs> คือต้องบอกก่อนว่าสนามข้างๆเป็นสนามที่โค้งเยอะเพราะฉะนั้นเราต้องทำความเร็วที่โค้งไม่ใช่ความทำทำความเร็วที่ทางตรงฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นโค้งแต่ละโค้งสำคัญมากต้องเข้าให้เนียนที่สุดเพราะว่ายิ่งโค้งเล็กแล้วก็ใช้ความเร็วน้อยเนี่ยพวงมาลัยมันยิ่งหักเยอะใช่ไหมฮะ
ฮะ อืม
จึงจึงทำให้รถเนี่ยมันช้าเพราะฉะนั้นเราต้องหักให้น้อยที่สุดแล้วก็ใช้ความเร็วที่เร็วที่สุดคือเราจะเราจะออกมานอกสุดแล้วก็เข้าไปข้างใน
ครับ ครับผม
คือเราจะขับนอกชิดในตลอด
ครับ
ออกมานอกสุดอย่างนี้
อืม
แล้วก็ลงเกียร์แม่
อ่า
แล้วก็เข้าไปข้างในอย่างนี้ชิดในนี่จุดนี้เขาเรียกว่า apex จุด apex ฮะ
ครับผม
เราชิด apex ก่อนแล้วเราค่อยเร่งครับ คือเนี่ยห้าสิบเมตรถือว่าเบรกที่ห้าสิบเมตรผมก็เบรก
ครับ
แล้วผมก็ลงเกียร์
อืม
แล้วก็เลี้ยว
อืม
แล้วก็เร่ง
ครับผม
ฮะ อันนี้คือหลักๆ
ไอ้อันนี้ชิลนี่ขนาดชิลเหรอเนี่ย
เนี่ยชิวแล้วแม่ ต่อไปนี้
รอบแรกผ่านไปคราวนี้เดี๋ยวให้ติณห์จัดเต็มเลยสักหนึ่งรอบครับ
อ่า
เอาปลาทูถังอะ
เอาละครับแม่ครับ ติณห์จัดแล้วครับแม่เริ่มเกาะครับแม่ ผมก็ต้องเกาะกับแม่ด้วยครับ โอ้โห
ตอนนี้ก็มาที่โค้งที่คว่ำไป
คือต้องบอกว่าสนามนี้นี่ติณห์เคยเกิดอุบัติเหตุมาครั้งหนึ่งด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
แม่ท่าทางคุณแม่จะสนุกกับการนั่งรถที่น้องติณห์เป็นผู้ขับอยู่มากๆ คุณแม่ถึงกับยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยล่ะครับ
ทำไมคุณแม่ทำหน้างั้นล่ะครับ
อย่ามาถามด้วยไม่ไม่
แม่
ไม่พูดอะไรกับใครทั้งสิ้นตอนนี้
เอาละครับ
อ้าวแม่พูดอะไรหน่อยดิ
ไม่พูดกับใครทั้งสิ้น
ทำไมอ่ะ
โอ้ย
พูดสิ
โอ้ย
นี่ก็เป็นถือว่าเป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมแม่
ครั้งแรกค่ะจริงๆเลยค่ะ
เอาละครับ หลังจากที่คุณแม่ได้มันกับการนั่งรถ circuit แบบจริงจังไปแล้ว ก็มาถึงเวลาของคุณแม่ที่จะต้องมาลองขับกันบ้างแล้วล่ะครับ
พร้อมไหมครับแม่
ค่ะ พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วก็ลุยเลย
ดูเลยครับ ขับลายถูกพอชิดขวาสิ
เอาเอาแล้วบอกให้ชิดเอเปก
ไม่ใช่ลายมันต้องออกนอกแล้วชิดใน
โอเค
ออกนอกชิดใน
อ่า
เห็นไหมคะ
โอเคนั่นชิดในดิ
โอเค
ชิดในอ่า
อืม
เอาละครับ
พออันนี้เสร็จแล้วก็ฟึบเลยใช่ไหมคะ
อ่าปึ๊บชิดใน
โอเค
ว้าบ
นี่นี่พ่อไม่ได้สอนมั้งเลยเหรอเนี่ย นู้นออกนอกนี้โอ้โ
อ้าวปะทุถังโอ้โห
โอ้โห
หเออ
ลืม
โอ้โห
นั่นไงครับจึ๊กแล้วครับมาจึ๊กแล้ว
แม่ครับแม่ แม่ครับเดี๋ยวผมขอหาที่เกาะดีๆก่อนแม่โอ้โห
เออ
ไปแล้วครับ
อ่าออกข้างนอก
ออกข้างนอกครับ
ชิดในเบรก
พั บเบรก
เลี้ยว
เดี๋ยวเออ
เอ้าเราแบบเนียนไม่เบรกไม่เบรก
อ้าวไม่เบรก
อ้
แต่แม่ไปเรื่
เอาแล้วเว้ย
าว
อยๆครับโอเคแม่ไปโอ้โห
อ่า
และนี่ก็เป็นครั้งแรกของคุณแม่ในการหัดขับรถ circuit ก็ถือว่าสามารถทำผลงานได้ออกมาดีเลยทีเดียวล่ะครับ
เดี๋ยวแม่สังเกตดำๆเนี่ยเอาแม่เบรก
ค่ะ เบรกจึ๊ก
อ่าแล้วก็
เลี้ยวชิดเอเปก
ชิดอ่าชิดชิดชิด
เอาละ
โอเคโอเค เร่งเร่งออก
ได้ไหมได้ไหมเร่งแล้วปื๊ด
อ่า
เอ
ได้
อ
ได้โอเคโอเค
เอา
แล้วอะไรเอ้าอะไรอะ
โอเค
เออขับไปเถอะ
<laughs> โอ้โห ตื่นเต้นมากไม่เคยรู้เลยว่าเวลาอยู่ในสนามแล้วไปตามลายที่มันแบบเป๊ะขนาดนี้โอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบ
ครับ อืม
เอาไหมแข่งไหม
โอ้โหขอ
แข่งแทนลูกไหม
ก็เลย
ฮะ
เออ
ก็เลยบอกว่าขออยู่เชียร์อยู่ข้างสนามดีกว่าพอได้ลงไปนั่งเนี่ย
ครับ
ทำให้จากนี้ต่อไปก็คงจะต้องลุ้นทุกโค้ง
อืม อืม
ลุ้นทุกช็อต
ครับ
มากขึ้นเพราะเรารู้เลยว่าขับไปเนี่ยมันต้องเป๊ะสุดๆนะคะ
อืมอ่ะเราได้เห็นถึงความน่ารักของทั้งคู่แล้วนะครับวันนี้ครับ ฅ-คนรักรถของเราก็มีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์สำหรับคุณแม่นะฮะที่ต้องบอกว่าไหนๆก็เป็นช่วงเวลาของวันแม่แล้วเนาะ เรามีอีกหนึ่งของที่จะมอบให้กับคุณแม่ให้ติณห์เป็นคนมอบก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวพี่ทอมให้ฮะอยู่นี่เลย
ครับผม อ๋ อ
นี่
โอ้โห
เลยครับผม เป็น นี่ครับพวงมาลัยที่ต้องบอกว่าแทนความรักนะสำหรับลูกที่มีต่อแม่นะฮะเดี๋ยวให้ติณห์พูดอะไรกับแม่นิดนึงดีกว่า
อือฮึ ครับผม
กับ ช่วงเวลาแห่งความรักในวันแม่แบบนี้
ได้ครับ ครับก็เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาตินะครับ
ครับ
นิวก็อยากจะขอบคุณคุณแม่ที่ให้กำลังใจมาตลอดแล้วก็ไม่ว่าจะสนามไหนเนี่ยก็จะตามเชียร์ขอบสนามทุกๆสนามยังไงก็ ยังไงก็ขอบคุณคุณแม่มากครับ
นี่ก็เป็นการแสดงความรักและคำขอบคุณที่ติณห์ตั้งใจทำให้คุณแม่อย่างสุดซึ้ง เพื่อตอบแทนพระคุณของคุณแม่ที่คอยเลี้ยงดูติณห์ตลอดมาทั้งในสนามและนอกสนามเลยล่ะครับ
อ่ะวันนี้เราได้เห็นความน่ารักของคู่แม่ลูกนะครับสำหรับนักแข่งของเราอย่างติณห์ ศรีตรัยแล้วนะครับต้องขอขอบคุณด้วยสำหรับสถานที่ในวันนี้นะครับกับสนามแก่งกระจานเซอร์กิตครับวันนี้เวลาของรายการ ฅ-คนรักรถคงจะหมดลงแล้วนะครับสัปดาห์หน้าจะไปที่ไหนต้องติดตามชมให้ดีครับวันนี้เราทั้งสามคนลาไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
อ่ะกอดกันสักหนึ่งทีฮะ นี่
<laughs>